ก็ว่าจะไม่มาดูนาแต่ก็มา มาปล่อยน้ำด้วย อีก สิบวันก็น่าจะได้เกี่ยวเนาะ อีกแปลงหนึ่ง มะลิหนองหนึ่งศูนย์ห้าเหมือนกัน ล้มก็มีจ้า ล้ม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  ตรงนี้คือที่ปล่อยน้ำจ้ะ กำลังปล่อยน้ำ อีกสิบวันเขา น่าจะหมดหรือเปล่านา โอ้ยน้ำ <laughs> เลี่ยงไม่ได้ที่ข้าวจะต้องล้มเนาะ เพราะว่าฝนก็ตก วันที่เจ็ดถึงวันที่เก้าอีก เขาบอกว่าจะตกหนัก อ้าว ว่ากันไป ทำไงได้เนาะ ก็มาดูนาได้ทุกวัน ทำไงได้ ก็ได้แต่ดู ทำอะไรไม่ได้จ้ะ เพราะฝนฟ้า เป็นธรรมชาติ <laughs> ต้นข้าวสูงจ้า สูงเยอะเลย คือจะไม่ให้เขาล้มอ่ะ คงไม่ได้เนาะ แล้วข้าวหอมมะลิ จะเป็นพันธุ์ข้าวที่สูงอ่ะ อย่างต่ำก็น่าจะร้อยยี่สิบหรือเปล่า แต่ ในนี้ในในแปลงนี้นะคะ น่าจะประมาณสัก ร้อย ห้าสิบหรือเปล่า ความสูงของต้นข้าวอะเนาะ สักประมาณร้อยห้าสิบแหละ ก็เลย เป็นนางนอนแบบนี้ บางบางที่ก็ยังเขียวอยู่เนาะ เนี่ยค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ